สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและลูกๆแจ้งวิทยาที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูจุ๊บเช่นเดิมนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะดัง ฮ่าฮ่า หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ใช่โย อ่า เมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจุ๊บก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หายใจไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องกินอาหาร ไม่มีการเจริญเติบโต สิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการสืบพันธุ์ออกลูกไม่ได้ค่ะ และเรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ของเล่นต่างๆ ดินสอยางลบปากกา บ้านรถยนต์ ก้อนหินเป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้ว เด็กๆคงได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เราไม่ควรไปทำร้ายหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูจุ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ